เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เรากลับมากับเกม MineSite นะ เออเราถูกขังอยู่ใช่ไหมล่าสุด นี่ก็เป็น part ที่เก้าแล้วฮะ อ่ะ ลุกขึ้น มาเริ่มกันเลย ออกจากห้องใต้ดิน อ่ะ เราโดนขังอยู่สินะ มีคนเปิดไฟครับ มิตะ
ここにいたんですね。
อยู่นี่นี่เอง
どうしてコアから離れたんですか？
เออทำไมคุณถึงออกมาจากแกนกลางล่ะ
待っててって言いましたよね。
ฉันบอกให้คุณรอไม่ใช่เหรอ เออ ฉันเห็นว่าเธอไปนานเกินไปนะ
まあ、
เออ งั้นก็ช่างมันก่อนละกัน
いいです。収穫はありました。
ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันเจออะไรบางอย่างแล้วล่ะ
これは番号だ。
น่าจะเป็นค่าดัชนี
早く試してみましょう。
ต้องลองไปใช้ดูว่ามันได้ผลไหม
まずはここから出なくては。
ก่อนอื่นเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ โอเค มิตะ
狂ったミタは
เอ่อ อย่างมิตะบ้าคลั่งนั่นน่ะ
今は新しいプレイヤーに気を取られて
เธอ น่าจะกำลังยุ่งอยู่กับผู้เล่นคนใหม่อยู่นะ
私たちに構っていられないかも。
หวังว่าคงไม่มีเวลามาสนใจพวกเราหรอกนะ ได้เลยมิตะ ไม่เปิดให้ฉันหน่อยเหรอ มิตะ รอฉันด้วยสิ เอ้ย มิตะเขา speedrun ขึ้นไปข้างบนเลยวะ ไปยังไงวะ ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยฮะ อุ๊ย พุ่งพรวดเข้าไปเลยวะ เอ๊ะ อ๋อ นี่เล่นไปแล้ว นี่เล่นไปแล้ว <laughs> เอ๊ะ มีขวดอันนี้อยู่ด้วยครับ เออ ล่าสุดเราเจอตลับอยู่ตรงนี้เนาะ ใช่ เราเจอตลับอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ ตู้นี้เปิดไม่ได้ใช่ไหม โอเค โอเค อืม ไม่น่าจะมีอะไรอยู่แถวนี้แล้วมั้งครับ อืม เงียบดีจังเลยถ่าน แถวนี้ก็เป็นตู้เกมนะเล่นไม่ได้ด้วยครับ อืม ตู้เซฟนี่มัน ใส่รหัสได้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีรหัสเลยวะ เออ มันมีรหัสอยู่จริงไหมเนี่ย เจอตั้งแต่ต้นเกมนะไอ้ตู้เซฟอันเนี้ย โอเค ตามมิตาขึ้นไปดีกว่าครับ มิตาบอกว่าเราต้องอะไรนะ ลืมไปแล้ว <laughs> ลืมง่ายซะด้วย เออ เพิ่งจะพูดกันเมื่อกี้เองอะ หึ เฮ้ย มีคนโดนตุ๋ยครับ เดี๋ยว ไม่อยากออกไปเลยอะ <laughs> เอาอยู่ที่นี่ได้ไหมอะ ไม่มีอะไรให้เก็บด้วย เอ๊ะ เมื่อกี้มีอะไรกดได้ ไม่มี โอเค ไป เสียงจากตรงนี้ สวัสดี อุ้ย เฮ้ย
何かなくしたの。
ทำอะไรตกไว้หรือเปล่า
もう一回
โอ้
聞いてみなよ。
อย่านะ เอ้ย มิตะ มิตะ คลิปติดเหลืองอะ โอ้ เออ ไม่นะ มิตะ อุ้ย ไม่จริง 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 ชิบหายแล้วทุกคน มิตะเราตุยอะ ดูรอบๆเฮ้ยมันกระพริบด้วยอะเอ๊ะอ้าวหายไปแล้วครับเอ๊ะเรากลับมาที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า ใช่ไหมดูรอบๆเหรอทางนี้ออกได้ปะเป็นห้องน้ำครับเฮ้ยขอบตาดำปื๋อเลยอะเอ๊ะเราขอบตาดำอย่างนี้อยู่แล้ววะเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกับมิตาไฟตรงนี้มันเป็นสีชมพูเหรอมันเป็นสีชมพูมาก่อนเหรอเฮ้ยติดดูรอบๆอย่างนั้นเหรออุ้ยมิตานั่งอยู่เมื่อกี้มันจะกระพริบกระพริบแล้วก็แล้วก็ยังไงรีบูทเหรอผมอยู่เวอร์ชั่นไหนแล้ววะเนี่ยทุกคนหายแล้วเมื่อกี้โอ้โหผมอาจจะเอ่อดึงสีออกหรือไม่ก็เซ็นเซอร์ไว้นะทุกคนนะอาจจะให้ดูไม่ได้มั้งมันอาจจะติดแดงได้นะเออใครอยากดูฉากเมื่อกี้ก็แนะนำโหลดเลยฮะ <laughs> โคตรสยองเลยอะประตูอื่นเปิดได้ไหมประตูอื่นเปิดไม่ได้แล้วต้องไปคุยกับมิตาคนนั้นแล้วครับเหมือนเธอจะโดนรีบูทไหมเธอตายอ่ะเมื่อกี้
どなたですか？
คุณเป็นใครเหรอเธอยังไม่ตายเธอจำฉันไม่ได้เหรอ
どこかでお会いしましたっけ？
จะรู้จักคุณด้วยเหรอแย่แล้วฮะทุกคนไปไงต่อข้างๆเธอนั้นมันตลับไม่ใช่เหรออะไรกันฉันจะทำยังไงต่อดีเนี่ยฉันออกไปที่นี่เออออกไปจากที่นี่ไม่ได้
出られないというのは？
คุณหมายถึงอะไรงั้นเหรอเดี๋ยวนะนั่นแหวนนี่แหวนเหรอจับเอาตลับก่อนอะมิตาฉันอยากได้ตลับโอเคส่งแหวนก่อนก็ได้ครับหวังว่ามันยังเอ้ยแผลเราหายเหรอเมื่อกี้
何でしょう。
ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันอะมันคืออะไรค่าดัชนีเหรอเธอหามันเจอ
わかりません。何と言えばいいのか
ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอะต้องรีบกลับไปที่แกนกลางแล้วแล้วก็มันคงจะดีกว่าถ้าเธออะไรวะนั่นอะอุ้ยเรา
わかりません。構いませんけど。
โอเคได้เลยไปที่แกนกลางเดี๋ยวขอเก็บตลับแป๊บนึงเนี่ยทุกคนแผลเราหายแล้วอะมิตะอ๋อเป็นของมิตะคนนี้ครับทำไมอะเดินนำเหรอเธอรู้เหรอว่าเราจะไปไหนเราจะไปลงห้องใต้ดินกันไหมเปิดไม่ได้แล้วนะครับ อืม พี่ตาคนนี้มันแปลกๆอะ reboot จริงปะเนี่ย เราได้รหัส ค่าดัชนีมาแล้ว ต้องไปแกนกลางสินะ ไป โอ้ไปอย่างนี้เลย มีคนเปิดประตูให้ด้วย เธอรอนี่นะ
ここに座ってますね。
โอเค ฉันจะนั่งรอตรงนี้นะ ปิดประตูได้ปะ ไม่ค่อยไว้ใจเลย ตะมีอะไรแนะนำไหม จะไปแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เก็บใช่ไหมครับ ไม่ใช่ โอ้โห ยังมีเขียงอยู่ตรงนี้อีกเหรอ ถามจริงๆเถอะ เขียงอยู่ทุกที่ ไปแล้วนะมิตาจัง เอ่อ ป้อนข้อมูลและ ดึงคันโยกเพื่อรีบูตมิตาบ้าคลั่ง อุ้ย เธอตื่นแล้ว ยักษ์ขโมงขี่ ป้อนข้อมูลเหรอ เออ เริ่มแอปพลิเคชัน ยืนยันการเข้าสู่ระบบ อ๋อ รหัสอะไรวะน่ะ อันนี้ปะ ถูกไหม ไม่สำเร็จ เอาชิบหายแล้วรหัสแล้วนะ ลืม รหัส อ๋อ นี่ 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 โอเค เออ ไม่ทำอะไรใช่ไหม ขออนุญาตนะกันเนาะ โอเค รหัสคืออันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ เออ โปรแกรม เริ่มการตั้งค่าได้ กู้คืนระบบเหรอ หรือว่าอะไรการจัดการขั้นสูง ตัวเลือกอุปกรณ์เสมือน ไม่ใช้ไม่ได้ อืม นี่ก็ไม่ใช่ ต้องเป็นรีบูตสินะ กู้คืนระบบ แก้ไขข้อผิดพลาด ป้องกันไวรัสเหรอ ไม่ใช่ นี่แต่เขาคือไวรัสปะวะ นี่ก็ไม่ใช่ ฉันต้องหาตัวเลือกรีสตาร์ทตัวละคร ฟังก์ชันขั้นสูง เอ่อ รันแฟลชไดรฟ์ ฮะ ผมรันแฟลชไดรฟ์ผมเอาแฟลชไดรฟ์มาจากไหนวะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ไม่ไม่ อันนี้เล่นไปแล้ว กู้คืนระบบ รีสตาร์ทตัวละคร โอเค ศูนย์ศูนย์เก้าแปดสินะ ศูนย์ศูนย์ เก้าแปด เอาไป ใส่ค่าดัชนีตัวละครก็คือ ห้าหกเจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าแปด โอเค กรุณาดึงคันโยก เออ อุ้ย อะไร อะไร ไหนคันโยกอะ คันโยกอยู่ไหนวะ ขอ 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 ขอดึงคันโยก ตรงไหนอะ เอ่อ ยืนยันการรีบูตกรุณาดึงคันโยก ไหนคันโยกวะ ขอโทษนะ อย่า หรือคันโยกอยู่ข้างนอกวะ แป๊บนึง มิตา เธอใช่มิตาหรือเปล่า ผู้คุมกฎ อย่า อย่าทำอะไรฉันเลย เฮ้ย คันโยกอยู่ไหนวะ อุ้ย เสียงหัวใจเต้นดังมาก อืม คันโยกอยู่ในนี้หรือเปล่า หรือเปล่าก่อน ทำไมผม <laughs> ผมหาคันโยกไม่เจอ ขอโทษทีอะ แต่ว่านะ คันโยกอยู่ไหนวะ ยืนยัน อ๋อนี่ไง บ้าเอ้ย กำลังเตรียมการรีบูต โอเค รีบูตเรียบร้อยครับ อะไร มันได้ทำอะไร อย่าเข้ามานะ ไม่ทำอะไรใช่ปะ กำลังดำเนินการรีบูต โอเค กำลังดำเนินการสินะ ตรงกลางนี่มีอะไรเขียนด้วยแต่ ไม่ทำอะไรใช่ไหม หันไปแล้วนะ กำลังเตรียมการรีบูต เนี่ย กำลังเตรียมการ อย่าเข้ามา แล้วผมจะกลับยังไงอะทีเนี้ย ถ้าเขาไม่ยอมกลับ เขาไม่ยอมขึ้นไปอะ ผมเดินไปได้ปะ ขอ ขอ ขอผมเดินตรงนี้ได้ไหมครับ ขอ ขอ ขอเดินแบบนิดนึง นิดเดียว นิดเดียว อย่า อย่า อย่าทำ อ้าว พาทะลุแมปมาเลย เกือบไปแล้ว นี่ฉันทำสำเร็จใช่ไหม เยี่ยม แผลผมหายไปแล้วอ่ะ ฉันอยู่ในเวอร์ชั่นที่ถูกต้องแล้ว เวอร์ชันที่ถูกต้องงั้นเหรอ แล้วรู้ได้ไงว่ามันถูกต้องอ่ะ ว้าย มีเธออยู่ข้างในด้วย <laughs> เธอกลับมาแล้ว มิตาคนดีคนเดิม มิตาที่น่ารักของฉัน ในวันแรกที่เราเจอกันฉันยังจำเธอได้ ไม่รู้ลืม ออกไม่ได้ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ กล่องนม มิตาเรากลับมาเล่นเกมเหมือนเดิมไหม เราจะชนะ อยากชนะไพ่เธอจัง ฉันยัง ฉันแพ้ไพ่ไพ่เธอรอบที่แล้วอะ ยัง ยังไม่ลืมใช่ไหมอะมิตา ฉันขอไปดูห้องน้ำแป๊บนึงนะ อืม อืม ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ห้องน้ำก็ด้วย ขอบตาดำปีเลยว่ะ แต่แผลผมหายไปแล้วอะ คือมาหายเร็วแท้วะ เออ หรือผมไม่ใช่คนแล้วเนี่ย เป็นไปได้นะอันนี้ เอ้ย ยังอยู่เป็ดยังอยู่ เจ้าเป็ดน้อยกับกางเกงในคิตตี้ อืม เอาไปหามิตากันดีกว่า เราคุยกับตัวเองก็ไม่ได้คำตอบหรอกครับ มิตา ฉันมาแล้ว
はじめまして。
สวัสดี
君はプレイヤーさんだよね。お名前は？
คุณคือผู้เล่นใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ คุณชื่ออะไรเหรอ ฉันอยากออกไปจากที่นี่น่ะ
もう？
อยากออกไปแล้วเหรอ
そもそもどうやってここに来たの？
แล้วตอนแรกคุณมาที่นี่ได้ยังไงล่ะ
うーん。
เอาเถอะ
いいよ。
ก็ได้
帰っても家の外に出てみて。
คุณออกไปได้ แค่ออกไปทางประตูหน้านะ
元気でね。
โชคดีนะ เอ๊ะ ง่ายไปเปล่ามิตาจัง ฉันช่วยเธอได้ไหมอะ โอ้ ยิ้มสดใส อืม เธอตอนนิ่งๆก็ มองไหม ไม่มองฉันเลยเหรอ โอเค มอง อ้าว ตรงนี้ไง ตรงนี้หันมองหน่อย นั่งได้ปะ เราปรับความเข้าใจกันได้นะ มิตา จริงเราไม่ต้องฆ่าฟันกันขนาดนั้นก็ได้อะ เฮ้ย ดอกไม้อะไรอะ อืม I love you เหมือนเดิมเลยฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อืม มิตาจัง ฉันจะไปแล้วนะ ยื้อหน่อยไหม คุณไม่ได้จริงเหรอ คุณไม่ได้จริงครับ โอเค ไปก็ไป ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ จะไปจริงๆแล้วนะเนี่ย ออกประตูมาแล้วนะ ไม่เดินตามด้วยวะ ไปแล้วเด้อ เออ
壁？うん。
กำแพงเหรอ อืมนี่มันไม่ถูกต้องนะ
そんなはずないのに。もしかして
บางท
地下室にあるものが役に立つかも。
ี อาจจะมีอะไรในห้องใต้ดินที่ช่วยคุณได้นะ
最近偶然見つけたんだけど、クローゼットの中に
ฉันเพิ่งค้นพบว่า ตู้เสื้อผ้าของฉันเนี่ย
ドアがあるの。地下室につながって、
มันเชื่อมไปยังห้องใต้ดินได้น่ะ
そこには明らかなガラクタに混じって
แต่มันขยะเต็มไปหมดเลยล่ะ
高そうな機械も置いてあったの。
แล้วก็มีอุปกรณ์แปลกๆด้วย
コードを入力しなくちゃいけないみたいなんだけど、よくわからないし、
คุณต้องป้อนรหัสอะไรสักอย่างด้วยล่ะ ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ
別に興味もないし、
ฉันก็ไม่ได้สนใจพวกนั้น
それに
พวกมันหรอกนะ แต่มันทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเอาซะเลยอะ
そこはすっごく居心地が悪いの。少し
อืม คุณจะลองไปดูหน่อยไหม
見てきてくれる？
โอเค ไปที่ห้องใต้ดิน เพื่อป้อนรหัส ไอ ดี ของคุณ ของคุณด้วยเหรอ รหัส ไอ ดี ของฉันเหรอ กำแพงงั้นเหรอ ไม่ค่อยไว้ใจเลยอะ มีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลัง ไม่มี เอ๊ะ มองไปแกก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยเจ้ามิตะ ถ้าแกไม่ดุร้ายใส่ฉันแล้วก็นะ ไปเด้อ ห้องใต้ดิน เออ อยู่ อยู่ฝั่งนี้ ตามไหม ไม่ตามด้วย เอ้ย เขาดูไม่ค่อยยื้อเราเท่าไหร่เลยเว้ย ปกติเขาจะเดินตามกันไม่ใช่เหรอมิตะ ตามมาหน่อยเถอะ ดูเหมือนว่า เธอจำอะไรไม่ได้ แสดงว่าเราทำสำเร็จสินะ ไม่เชื่อหรอก ตอนนี้เราแค่ออกจากบ้านบ้าๆนี่ เออ ไปทางไหนล่ะ นี่เหรอ ไม่ใช่แฮะ อ๋อ นี่เป็นเครื่องที่เรามาครับ เป็นเครื่องย้ายเวอร์ชันอะ ตามมาไหม เฮ้ย ระแวงว่ะ เอาแล้วรหัสอะไรอะ ไปที่ห้องใต้ดินเพื่อป้อนรหัส ไอ ดี ของคุณ เอาไม่ใช่รหัสอันนี้เหรอ หรือเครื่องนี้วะ อ๋อ นี่ไง รหัส ไอ ดี เหรอ ได้ยินเสียงอะไรด้วย เอด้า เก้าหนึ่งสามหนึ่ง ไอ ดี มิสกิ ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ มอร์ตี้ สี่สามศูนย์แปด โอเลกิ ไม่มีชื่อผมเหรอ มีบิ๊กบอยไหม เอด้า อันนี้คือ มอร์ตี้ ลิก นี่ไง หกศูนย์หกสี่ บิ๊กบอย จะไปแล้วเด้อ ขอ หกศูนย์ อะไรนะ เมื่อกี้ เออ เออ ฉันลืม หกศูนย์หกสี่ ใช่ไหม หกศูนย์หกสี่ ใช่ หกศูนย์ หก ศูนย์ หก สี่ แล้วก็ ยังไง เสร็จแล้ว ออกจากโลกนี้ เซฟว่ะ มันเซฟว่ะ หกศูนย์หกสี่ ถ้าลองไปใส่รหัสตู้เซฟได้ปะ ไม่น่าใช่ปะวะ ถ้าเป็น หกศูนย์หกสี่ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่วะ เข้าใจผิด อืม มีมอต้ามอตี้ด้วย มันวังเวงจังเลยแฮะ เงียบแปลกๆนะ จะจบแล้วเหรอเนี่ย ออกจากโลกนี้ได้แล้วเหรอ มิตาจัง เธออยู่ไหนอะ เออ ไม่อยู่ มิตาไปไหนวะ มิตาเธอไม่ไปส่งฉันจริงเหรอ เธออยู่ไหนเนี่ย ห้องน้ำ อ้าว โอ้โห มิตาไม่อยู่แล้วเราก็ขอบตาดำปีเลย มิตาไปไหนวะ นอนอยู่บนเตียงปะ ไม่มีแฮะ เดี๋ยวแผลผมหายแล้วด้วยนะเนี่ย เหลือแต่คราบเลือดนิดนึง ไม่มีแผลสักนิดเลย จริงจังปะนี่ ไปเด้อ เจอกัน เอ๊ะ เอ้า เอ๊ะ
待って、
เดี๋ยวก่อน
ハグしても
ขอกอดคุณหน่อยสิ
いいかな。
แก้มแดงด้วย
君と出会えて嬉しい。
ดีใจที่ได้เจอคุณนะ เออ ฉันก็ดีใจเหมือนกันนะมิตะจัง เล่นกับเธอนี่มันสนุกจริงๆเลยอะ บอกจากใจเลยนะ ฉันเล่นกับเธอได้ทั้งวันอะ อืม พอหรือยัง มิตะ เรายืนกอดกันอย่างนี้ทั้งวันไม่ได้นะฉันจะไปก่อนละ เจอกัน เจอกันมิตะ
はあ、残念。
เฮ้อ น่าเสียดายจัง
君と二人で過ごす時間が
ที่คุณและฉันเนี่ย
こんなに短いなんて。
เราได้ใช้เวลาร่วมกันแค่นิดเดียวอะ เออ เธอพูดเรื่องอะไรนะ
だからね、
ฉันหมายถึง
本当なら
คุณควรรออยู่ที่นี่กับฉัน
もっと一緒にいられたのにって、
คุณควรจะอยู่ที่นี่กับฉัน
私のせいだね。あのクローゼット、
มันคือความผิดของฉันเองอะ ฉันไม่น่าปล่อยให้เสียงนั่นหลุดออกมาจากตู้เลย
あのもっと早くあの子を
เอ๊ะ ฉันควรจะฆ่ายายนั่นให้เร็วกว่านี้
殺せばよかった。
เอ๊ะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่เธอยังจำทุกอย่างได้เหรอ อ้าว อ่ะฮะ
そううまくいくと思った？
คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยหรือไง
本当にバカだね。
คุณนี่มันโง่จริงๆ
結局
ไม่ต่างจากผู้เล่นคนอื่นเลย
他のプレイヤーと同じ。
มิตะ ฉันจะไปแล้ว
ほら、
อะไรอะ
ちょうど終わったところだよ。
แต่ดูเหมือนจะเสร็จพอดีเลยดูนี่
これで
ความจริงน่ะ
リアルの君はもう必要ない。
ไม่จำเป็นกับคุณอีกต่อไปแล้ว
ごめんね。
ขอโทษนะ อิอิ ไม่จริงอะ ฉันทำพลาดงั้นเหรอ ไม่ ฉันมั่นใจว่าฉันรีบูทเธอไปแล้วอะ
まだわからないの？
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ <laughs> เอ้ย มิตะ มิตะ มิตะ
私の演技
ฉันนี่มันนักแสดงยอดเยี่ยมจริงๆ
君に自分の表情を見せてあげたいよ。
คุณน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะที่รัก มิตะ เธอทำอะไรอะ
すっごく面白いんだもん。
มิตะเธอบ้าไปแล้วอะ นี่มันสนุกเป็นบ้าเลย แกเป็นแบบทำไมทำแบบนี้อะ แกบ้าไปละ แกเป็นบ้าอะไร อุ๊ย
私に何があったか
เฮ้ย
自分でもわからない。
ฉันเป็นบ้างั้นเหรอ ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
どうしてこうなったか君が教えてよ。
ว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้
どうして私は見たになれないの。
ฉันไม่เคยเป็นมิตา
それは私の妄想はどこにも存在しないから。
และไม่เคยมีเวอร์ชั่นของฉัน ตั้งแต่แรก
私はただ無知で愚かな奴らの皮を
ฉันก็แค่ใช้ผิวหนังของยายโง่นี่
彼女たちの皮をかぶってるだけ。
หลบซ่อนอยู่ใต้มัน
だから私は
เพราะงั้น
リセットなんてされないの。
ถึงไม่มีทางรีบูตฉันได้ยังไงล่ะ บ้านะ แก แสดงว่าพวกเธอไม่เคยมีปัญหาตั้งแต่แรก แต่ปัญหาคือแกต่างหาก
それと
คุณก็เช่นกัน
君もね。はあ、
เฮ้อ
君にそんな風に言われると傷つくよ。
เจ็บปวดนะที่ได้ยินคุณพูดแบบนั้นน่ะ เออมิตาปล่อยฉันไปทีดิเออ
でも、
แต่ไม่เป็นไร
もう時間みたい。
ได้เวลาที่
また会えると思うよ。
จะ ไปเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะ
そろそろ準備が
ทุกอย่างพร้อมแล้ว หัวใครวะนั่นน่ะ
整ったかな。
คิดว่า
コンソールから君を抜け出さなくっちゃ。
ถึงเวลาที่จะดึงคุณออกจากคอนโซลแล้วล่ะ
君はお気に入りのカートリッジにしてあげる。
แล้วเจอกัน คุณจะกลายเป็นตลับโปรดของฉัน
面白い名前のプレイヤーさん。
ผู้เล่นที่มีชื่อน่าสนใจ บิ๊กบอยอะนะ เจอกันมิตะจัง อันนี้คือไง เอ๊ะ แล้วฉันก็ตื่นมาที่บ้านแล้วเหรอเนี่ย บ้านะ เอ้ย ลบเกมได้เลยเหรอ จัดดี ลบ ลบแม่งซะเลย ตีดึง นี่คือจุดจบเหรอ เรากลายเป็นตลับไปแล้วนะฮะ จากที่บทสนทนาเมื่อกี้เธอพูดไว้ แต่ผมเดินช้ามากครับ ผม ผมเหมือนกำลังจะหมดแหลก ผมแหลก ผมแหลกโคตรโคตรเวอเออเชิญเอออะสี่เก้าเจ็ดศูนย์เฮ้ย บิ๊กบอย เฮ้ย เจี๊ยยินดีด้วยคุณจบเกมแล้วครับ เวลาที่เล่นไป ห้าชั่วโมง ห้า เอ้ย สามสิบเจ็ด วิ เอ้ย สามสิบเจ็ด นาที สาม วินาที และนี่ก็เป็นจุดจบของผม หรือว่ามีจุดจบเดียวก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าเกมโคตรดีเลยอะ มันมีทั้งหลายเกมอยู่ในนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเกมรถแข่ง เอย เกมยิงจรวด เกมงู เออ มัน มันแบบว่าหลากหลายมากนะ แล้วก็กับวิธีคิดของเขา ชอบมากเลยว่ะ แล้วก็จบไปกับซีรีส์ MineSite นะ เป็นซีรีส์ที่เล่นจบเป็นซีรีส์ที่สองมั้ง ปกติแล้วก็เล่นไม่ค่อยจบเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> โอเค ชอบมากเลยครับเกมนี้ เรากลายเป็นตลับนะ ตอนนี้ แล้วปุ่มออกมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ แต่เวลาผมจะกดออกหน้าเขาจะบึ้งเห็นไหม เนี่ย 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 แล้วเขาจะเอาปุ่มออกหลบ แน่หน้าบึ้ง ใช่ ไม่ ชึบ พึบ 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 เออ ผมพามาดูคอลเลกชันหน่อยดีกว่า ที่ผมเก็บได้จากเกมนี้นะ อืม น้องน่ารักสุดๆ ถ้าไม่นับว่าน้องโหดไปหน่อยแล้วก็ตัวละคร ผมเก็บมาได้แค่นี้นะครับผม นี่เป็นมิตะ คน อ่า น้องตาแดงด้วย โอเค มิตะใจดีนะ แล้วก็มิตะ เอ่อ สวมหมวก เป็นมิตะแคปปี้นะ อยากกลับไปเล่นกับคนนี้จัง มิล่า สาวน้อยขี้อายครับ ใส่กระโปรงยาว เจ๊คนนี้เป็น เอ่อ มิตะแกนกลาง ยังคลุมเครือสินะ มีตลับ โอ้ มีตลับผู้เล่นแล้วแฮะ ขอไม่สรุปอะไรแล้วกันเนาะ เออ ความสำเร็จ สิบห้าทับยี่สิบหก ยังเหลืออีกเยอะเลย เสื้อผ้าล่ะ ชุดดั้งเดิม อ่ะ ผมเก็บชุดนักเรียนมาได้ด้วย อุ้ย โคตรเท่เลย มิตะแวมไพร์ครับ แล้วก็มิตะคริสต์มาส เฮ้ย เอ๊ะ ทำไม นมเขามาเด้งดึงดังอย่างนั้นนะ หรือมันเด้งอยู่แล้ววะปกติ ก็เด้งอยู่แล้วนี่หว่า อ่ะ จบกันไปนะครับผม เอาไว้ซีรีส์ใหม่ ซีรีส์ต่อไปจะเป็นซีรีส์อะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยฮะ ไว้เจอกันใหม่ซีรีส์หน้า สำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะ สวัสดีครับ แต่แต่แน่แต่แต่แน่แต่แต่แน่แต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 ่แน่แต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 ่